สวัสดีค่ะมาพบกับสาวโอพี่น้องจ๋าอ่ะมื้อนี้ได้ตำบักหุ่งแบบบ้านๆพี่น้องจ๋ามาคุยกันนี่พี่น้องเอ๋ยหอยปังพี่น้องจ๋าอาจสิลุบหลูลุบหลูนะพี่น้อง <laughs> มีแต่เปลือกพี่น้องจ๋าเออพอได้กินอยู่พี่น้องก้อยก็หอยปังพี่น้องจ๋ามาซะโซหัวอะไรอย่างห่างยำลิ้นกับพันไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยขอขอแก่ก่อนเออมันเหมือนมาจากไหนหรอพี่น้องจ๋ามันบะซวงมาจวดจ้าอืมโอ้ยสุดยอดพี่น้องจ๋าโอ้ยหอยปังหอยปังพี่น้องจ๋าบ่ได้กินโดนเติบแล้วหอยปังปะนะบ่ต้องเอาตาออกพี่น้องมันบ่แม่นหอยเชอรี่เพิ่นว่ากินได้กินได้หมดเลยพี่น้องจ๋าบ่ต้องย้านเมาดอก <laughs> มาอืมอื้อหือหอมใบมะกรูดน้ำหอยพี่น้องอืมมีอะไรใส่คุยจ้ะคุยอืมทำใหญ่เลยอืมมาพี่น้องมาอืมอืมขาดไปเลยพี่น้องมาอีกแล้วผักขาของหมักของแซ่บอืมอืมอืมออกคอมเมนต์ดิพี่น้องต้องใช้ต้มบะจืดเจ้าก็ซอสไปก่อนอืมอืมอืมเพียตอนแรกว่าจะเอามาจำเจียวพี่น้องก็เลยตำหุงไปแต่แซ่บเลยจัดตำหุงเลยจ้ะอืม มื้อนี้สิกินแบบบ่ปากบ่ติงเลยพี่น้อง ได้บ่บุ <laughs> อืม อืม เหี่ยปากเหี่ยคอเลยจ้ะ หอยนี่กินง่ายพี่น้อง มันคือหอยเชอรี่ หอยเชอรี่มันคาวแฮงพี่น้องจ๋า อืม คาวแฮงอีหลี แต่หอยปังบ่เป็นไหนพี่น้อง สบาย แต่หาต้มใส่แบบเครื่องสมุนไพรหลายแห่งตะหอมพี่น้องเลย อืม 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 เข้ากัน อืม อืม อือหือ ทั้งยวงพี่น้องจ๋า ไข่ขี่เนี่ย ไข่ วางแม่ อืม อืมตำหูส่วนกันมาเนี่ย โปะลงไปพี่น้องจ๋า โอ้ย ตามด้วยสมพักหน่อยนึง ก็เปลี่ยนกันมาเนี่ย มักจับด้านหนึ่งแล้วเปลี่ยนด้านหนึ่งมาเนี่ยโอ้ย มาพี่น้องมา อืม อืม ครับ อืมอืม อืม อืม เลยไง อืม อ่าสุดยอด อืม งามแฮมเฮ้อ อืม อันนี้ขี้มัน สุดยอด อืม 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 น้ำตาแตก น้ำตาแตกพี่น้อง อืม อืมสุดยอด ออกหูเลยพี่น้องเอ๋ย ปักพริกออกหูพี่น้อง <laughs> สงสัยเหนียวตัวนี้แหละเพิ่มความเผ็ดอ่ะแซ่บคือเก่าพี่น้องจ๋า ตำบักหุ่งแบบบ้านๆพี่น้องแล้วก็หอยปังพี่น้องจ๋า ซื้อมาแต่ไอ สถานีรถไฟบุรีรัมย์หานาทีนะพี่น้องตลาดหานาทีพี่น้องจ๋า ถุงละสามบาทได้ร้อยหลายพี่น้องจ๋ามาสองถุงแบบยังไง แซ่บพี่น้องจ๋าอ่ะถ้ามากินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวโอนี่ด้วยจ้ะเด้อที่สำคัญพี่น้องจ๋ากดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้บ่พลาดที่มาของสาวโอจ้างั้นคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เผ็ด